เมื่อแม่มาเจอเพื่อนสนิทที่ไม่ได้คุยกันมาหลายวัน ลูกคนนี้เราเดินตลาดกันใช่ไหมลูก ใช่ค่ะแม่ เอาวันนี้ เจอกันตั้งหลายวันแม่เฮ้ยวันนี้เยินมาทำอะไรเนี่ยโอ้ยเนี่ยฉันกำลังจะซื้อผักกาดให้ฉันลูกกินเนี่ยเออฉันก็จะซื้อแตงโม ให้ยายคัพเค้กเนี่ยให้มันกิน เนี่ย เอาเหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันตรงนู้นกันโอเค เฮ้ย สวยแล้ว หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ดูดิฟ้าสดมากเลยแก ดู ไม่ใช่ขอสองตัวนะโอเคเดี๋ยววันนี้ฉันกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปทำอาหารให้ยายคัพเค้กให้มันกินแล้ว บายเฮ้ยบาย นอนแล้วเว้ย แกทำส่วนผสมอะไรทำให้แกงมันอร่อย กูไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อบ๊ายบาย เออบ๊ายบายไปว่าแต่เออแกจะไปช้อปปิ้งวันไหนเดี๋ยวฉันไปด้วยโอเคไหม เนี่ยคอลเลกชันใหม่มาแรงมากๆเลย เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยหนึ่งชั่วโมงผ่านไป อันนี้หอมมากเลยเดี๋ยวฉันจะไปเอาไปทำอาหารด้วยแล้ว สามสิบปีผ่านไป ว่าแต่แกจะเห็นว่าลูกชายแกอะจะไปซื้อคอนโดอะไรอะนะโอ้ยลูกฉันนะอะไรก็ไม่รู้ว่าเออฉันจะซื้อคอนโดตึกหนึ่งล้านชั้น สี่สิบปีผ่านไป โอ้ยวันไหนจะคุยเสร็จเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่ กลับบ้านได้แล้วแม่ โอ้ยอย่าพึ่งสิลูกแม่กำลังคุยกับเพื่อนอยู่อย่ามาแทรกรู้ไหมเป็นเด็กมาแล้วไม่ดีเลยอ้าวว่าแต่ แต่อะไรเงี้ยลูกชายแกเนี่ยสรุปนี่ไง โอ้ยโอ้ยนอนต่อดีกว่า เอ๊ะ ตายลูกอย่าเพิ่งตายสิลูกเดี๋ยวแม่คุยกับเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้วลูก รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่คุยกับเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะคุยกับเพื่อนก่อนโอเคนะ